ครับ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ เป็นตัว 2.5 นะครับ S Sport นะครับ ปี 2016 นะครับ คันนี้นะครับได้ติดตั้ง Daylight นะครับ เป็น Daylight 3 Step นะครับ เป็นตัวไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ไฟฉุกเฉินครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับปิดฉุกเฉินนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ ติดพร้อมวงแหวน LED Bm Style นะครับ ในส่วนของไฟต่ำนะครับ ลูกค้านะครับได้ติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Laser นะครับ เป็น Super Brightness นะครับผม 65 วัตต์นะครับ สูงครับ ปล่อยครับโปรเจคเตอร์ของที่ทางเรานะครับ เป็นสูงต่ำในตัวนะครับ แสงคมชัดแน่นอนนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ตบสูงขึ้นทันทีนะครับ ผ่านฟิล์มนะครับ ฟิล์มรอบด้าน 80 นะครับ ชัดเจนนะครับ ปล่อยเลยครับ นี่นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ สว่างแน่นอนนะครับ 65 วัตต์นะครับ Super Brightness นะครับ จะมีบนสกรีนไว้นะครับเลเซอร์บนลูกแก้วนะครับ ผมช่างบิ๊กนะครับ ประจำสาขาโคราชนะครับ รถท่านใดนะครับ ลูกค้าไม่สว่างนะครับ หรือมีปัญหาในเรื่องระบบไฟหน้านะครับ ทางผมนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฟรีนะครับ 100% นะครับ หรือสงสัยอะไรยังไงเข้ามาที่ร้านได้นะครับ มีสินค้าจริงนะครับ ความสว่างจริงให้ดูทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ